そう。
ให้พี่แครอททำให้ อ๋อ ดึงแบบนี้แค่นี้เองเหรอ มีเสียงนะคะ โอ้ มีควันด้วย มีควันด้วย ข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ อืม จังหวัดโทยามะคือมัตสึซูชินะคะ เป็นปลามัตสึ พี่แครอทนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะเพื่อนเอกิเบน มาจากไหนเอ่ย อาโอโมริเอคินะ เขาก็จะเขียนให้หมดเลยเดี๋ยว อิคาเมชิ อันนี้มาจากไหน โทยามะ นารานะ อันนี้มาจากซัปโปโรนะคะ ฟุคุยามะเอกิโดโคดาโรฮิโรชิมะ อาโอโมริ อันนี้ฟุกุชิมะนะ เอ้ยไม่ใช่ ฮิโรชิมะ อันนี้อาโอโมรินะคะ อุนิ ไข่หอยเม่นนะคะ อันนี้จากไหนนี่ คานากาวะ อันนี้จากนารานะ เหมือนนารา อันนี้ฮอกไกโดนะคะ บีฟคัตสึ โกเบนะ ชาชิกุเระซูชิ กิฟุนะคะ กิฟุเคงแล้วนี่ที่ไหน อันนี้อานาโงะนะคะจาก ฮิโรชิมะ ฮิโรชิมะโนโฮนะ อานาโงะเบนโต อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้นี่ มีปูด้วยนะคะ อันนี้จากไหนฮอกไกโดนะคะ น่ากินมากเลย นี่อันนี้ก็น่าจะฮอกไกโด มีปูแล้วก็ไข่ปลานะคะ โอ้ยนี่น่ากินมีอูนินะคะ อูนิกับไข่ปลาแซลมอนอิกุระ อันนี้ปูอย่างเดียวนะคะ อืมอันนี้ก็ฮอกไกโด ฮอกไกโดเยอะเนาะ ทั้งปูทั้งหอยเลย
温まる。
うん、温まってる？何これ？
こうなんだっけ。
牛、牛タン？牛タン食べたい。
こうやって紐引っ張ったらな、これ紐引っ張ったらあ、あたか、あったかくなるの。
本当？本当？
うん。
เอออันนี้คือแบบว่าถ้าเกิดว่าเรากระชาก <laughs> คือดึงอันนี้นะคะ ดึงได้มันก็จะแบบร้อนขึ้นมาเลยอะค่ะเพื่อนๆไม่ต้องไปอุ่นในไมโครเวฟด้วยนะ ดีมากเลย อันนี้เหมือนกันนี่เหมือนกัน เนี่ยมีเชือกให้ดึงนะคะ มันจะร้อน มันจะร้อนเองด้วยนะคะ จังเอาอันนี้นะคะ ลิ้นวัวย่างนะคะ ของมิยากิ มิยากิเคนนี่นะคะอันจังก็ซื้อกิวตันนะคะ ก็คือลิ้นวัวย่างของ เอ่อเซนไดนะคะ เป็น เป็นเบนโตะเอกิเบนที่มีชื่อเสียงของเซนไดเนาะ อันจังอยากจะลองนะคะ เพราะว่าเขามีแบบนี้ด้วยนะคะ คือดึงแค่เชือกนะ แล้วมันก็จะ เอ่อสามารถแบบอุ่นนะคะ อุ่นร้อนๆอาซุยกันนะอาตะไคร้กุไรกะ
わからん。
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่เคยนะ ก็ เนี่ยค่ะแค่ดึงเชือกนะคะ ข้างในมันก็จะร้อนขึ้นมานะคะ ไม่ต้องใส่ในไมโครเวฟนะ ก็คือดึงแบบทั้งอย่างนี้เลยนะคะ เขาเขียนเอาไว้อธิบายเอาไว้นะคะว่าเนี่ยให้ดึงยังไงนะ พี่แครอทบอกว่าให้ดึงแบบนี้นะคะปึ๊ดอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะอุ่นให้นะคะ รอกี่นาทีเอ่ย นั่นนั่นปุ่มมักเตรุ
ごからろく。
อ๋อ ก็คือต้องรอนะคะ พอดึงเชือกเสร็จแล้วอะรอประมาณห้าถึงหกนาทีนะคะ
はい、じゃあこれ押さえてね。いきますよ。
อืมให้พี่แครอททำให้
いい。
อ๋อ ดึงแบบเนี้ยแค่นี้เองเหรอ
はい。じゃあ手、はい、これだけ。
これだけかโอ้ มีเสียงนะคะ โอ้มีควันด้วย มีควันด้วย เห็นไหมคะเพื่อนๆมีควันออกมาด้วยอ่ะ เคโมเลียหรือ เดี๋ยวดูดิ อุ้ยมีแบบร้อนๆนะคะเพื่อนๆ แบบว่าเหมือนกำลังตั้งไฟอยู่อ่ะ อาซุยอยู่อาซุยฮุละ เคโมริโนโฮ
湯気が出てるね。
นะ
すごいな。
มีควันออกมาด้วยค่ะ
すげえ。どうなってん
เนี่ยเนี่ยมันจะมีแบบออกมาทางช่องเนี่ย
の。あの、ごふんまで待ってきます。
อืม ต้องรออีกประมาณห้านาทีนะคะ
こんなに
หกห้าถึงหกนาที
少ないの。
ส่วนอันนี้ของพี่แครอทนะ เดี๋ยวให้พี่แครอทเขา แกะมานะคะ
ให้ดูนะ
ของพี่แครอทนะคะ ของจังหวัดโทยามะคือมัตสึซูชินะคะ
はい、
เป็นปลามัตสึนะคะโอ้โห
はい、はい、そうです。おー、すごい。
แพ็กเกจน่ารักมาก
こっちも。
<laughs>
はい。はい。
อืม
うん。
อ๋อเนี่ยเขาใช้ใบ
うん。
ใบไผ่นะคะ อะไรก็
うん。笹の葉っぱだね。
เนี่ย
こんな感じ。はい。
これサーモンみたいじゃん。
うん、でもマスなんで。
まさか、
うん。
鮭じゃない？
うん、先に。
เหมือนปลาแซลมอนเลย
うん。
สีส้มเหมือนกันนะเนาะ
はい。
โอ้ อย่างนี้นี่เอง
うん、おいおい。
เอ๋すごいな。おいしそうだね。มีมีดให้ด้วยนะคะ
うん。
มีดสำหรับตัดนะคะ
うん。
เพราะว่าเขาไม่ได้ตัดให้นะ เราต้องตัดเองนะคะ เป็นซูชินะคะ ที่แบบข้าวจะเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ
うん。うん。切れるね。ちゃんとすごいね。
อืมคิเรรุนะ
切れるね。
เหมือนเค้กเลยอะ
うん。うん。すごい。おい。はい。
ว้าโอ้ยโซ
そう、そう。はい。はい。
โอเค
オッケー。はい、
นี่นะคะ ครบห้านาทีแล้วค่ะเพื่อน เดี๋ยวอันจังจะ
はい、いただきます。
แกะนะคะ แกะ แกะ แกะ
はい。
อืม
はい、どうぞ。
แกะเชือกนะ
はい。
อ๋อ เป็นแบบนี้ โคอยู่ คือมันเป็นแบบนี้นะเพื่อน
すごいね。
เนี่ยค่ะ เปิดออกมาแล้วก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ อืม
美味しそう。
โหร้อนอ่ะ
これは唐辛子いる。
เนี่ยอ่ะซุยเนี่ย
うん、熱い熱い。すごい熱い。
すごいねนี่ค่ะ นี่มีซิตี้
うん、見せて、はい、こんな感じ。うん、
เป็นแบบนี้นะคะเพื่อน
はいはいはい。はい。
อันนี้ อันนี้ของอันจังส่วนอันนี้ของพี่แครอทนะคะ
いただきます。
いただきますเราจะกินแล้วนะคะ
唐辛子いいですか？
อ๋อโคโคจิโคอยู่กะเนี่ยค่ะเพื่อนข้างในมันเป็นแบบนี้นะ
ああ、そう
ที่แบบให้มันร้อนอะนะคะ ข้างใต้อะเขาใส่อันนี้ไว้นะคะ
ああ、そういう。うん。
อืมโคอยู่กะ
これが、熱いわ、これ。
อ๋อซุยกะ
すごいね。うん。
อืม
すごいね。
เหมือนกับ
は、半分あれなんだな。 <laughs> 少ない。
สุกใน
と、
คือคิดว่าข้าวมันอยู่ข้างใต้เยอะๆนะแต่จริงๆก็คือแบบว่ามีแค่นี้
と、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 唐辛子入れます。うん。
唐辛子入れてみよう
いただ、いただきます。
โรยพริกหน่อยนะคะ เขาให้พริกมาด้วยนะいただきます
いただきます。
どう
うん、美味しいよ。
おいしい
うん、美味しいよ。うん。
ครึ่งหนึ่งคือไอ้ที่อ่าอุ่นนะคะ
うん。
อืม
美味しいか。うん。よかったね。
อืม อร่อยเนาะ
牛食べて。
硬いな。
硬いお、お、お寿司やか。お、
なんかちゃんと、
うん。
ね。
押し寿司やからね。
うん。うん。อร่อย อร่อย
悪いか。
おいしいね。
美味しいね。
มันหอมอันนี้ด้วย ใบไผ่นะคะ
ね、美味しいわ。いい。もう一個食べな。
これ一個だけでいい。
牛タン。うん。うん、そうだ。うん、もういいよ。おしまいだよ。
อาจารย์กินแต่ลิ้นวัวกับข้าวเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้ก็เลยเหลือข้าวเพียบเลย
うん。
<laughs> แต่พี่แครอทกินหมดแล้วค่ะ
うん。あと、
พี่แครอทกินหมดแล้วก็ยังเหลือนะคะ
うん。あの、
ก็เดี๋ยวข้าวเนี่ยอาจารย์จะเก็บเอาไว้ตอนมื้อเย็นแล้วกัน <laughs> อันนี้มื้อกลางวันนะคะ เสียดายเนาะ ข้าวเยอะอะ แต่ลิ้นวัวนิดเดียวเองไม่กี่ชิ้นเองอะเนาะ มันแพงที่แพ็กเกจด้วยแหละเนาะ แล้วก็แบบมีอุ่นอย่างเงี้ยเนาะ วันนี้นะคะ อาจารย์กับพี่แครอทนะก็มาแนะนำข้าวกล่องรถไฟแปลกๆนะคะ ให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะคะ วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนเนาะ กินอิ่มแล้ว บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตาม
まだか。
subscribe ช่องอันจังด้วยนะคะ บ๊ายบาย